สวัสดีครับ อยู่ปิงในช่วง Be the Best นะครับสำหรับเมนูนี้เป็นเมนูที่น่าจะเหมาะกับอากาศร้อนๆ แล้วเวลาทานเนี่ยจะสดชื่นมากเลยครับ สำหรับเมนูนี้นะครับผมก็ใช้ กะทิสำเร็จรูปครับ ซึ่งจะมีความหอมและมีความข้นมากๆครับ เริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวจะต้มสาคูก่อนครับ ใส่น้ำครับ เอาน้ำไปตั้งให้เดือดก่อนนะครับ เราจะใส่สีผสมอาหารนิดนึงครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำตาลนิดนึงครับ พอน้ำเริ่มเดือดนะครับ เดี๋ยวก็จะใส่ตัวสาคูลงไปครับ ระหว่างใส่เนี่ยเราต้องคนๆหน่อยนะครับ สาคูจะได้ไม่ติดกันครับ ระหว่างที่เรารอสาคูนะครับ เราก็จะมาทำตัวแคนตาลูปครับ เดี๋ยวเราจะสกู๊ปเป็นเม็ดๆนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อส่วนที่เหลือจากการสกู๊ปครับ เอาไปปั่นกับกะทิครับ เราก็จะมาปั่นกะทิกับแคนตาลูปที่เราเตรียมไว้นะครับ ปั่นกับน้ำแข็งครับ เริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กะทิลงไปก่อนครับ เนื้อแคนตาลูปครับ นมข้นหวานครับ ชิมรสชาติครับ หวานหอมแล้ว เดี๋ยวจะใส่น้ำแข็งเข้าไปนะครับ ปั่นให้ละเอียดเลยครับ ลักษณะของเนื้อน้ำแข็งใสที่จะได้นะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ สาคูของเราก็ได้แล้วนะครับ สุกใสแล้ว ก็จะมีความหนึบๆเล็กน้อยครับ ความใส่ใจของตัวอาหารเป็นสิ่งสำคัญนะครับ อย่างเช่นการต้มสาคูเนี่ยครับ ความสุกของสาคูเนี่ยควรที่จะสุกประมาณ 95% ครับ เพื่อให้ข้างในเนี่ยยังมีความหนึบอยู่ เหมือนกันครับ กับการทำอาหารทุกอย่าง จะต้องให้สุกพอดีพอดีไม่สุกเกินไปครับ คุณค่าแล้วก็เนื้อสัมผัสแล้วก็เสน่ห์ของอาหารจานนั้นๆเนี่ย จะได้ไม่หายไปด้วยครับ เราจะจัดลงจานกันนะครับ เราก็จะใส่น้ำแข็งลงในแก้วก่อนนะครับ แคนตาลูปครับ สาคูครับ สุดท้ายครับก็จะแต่งด้วยมะพร้าวอ่อนนะครับแล้วก็ดอกไม้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูสาคูแคนตาลูปครับก็เป็นเมนูง่ายๆครับที่น่าจะเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้แล้วพบกับปิงครั้งหน้านะครับกับเมนูง่ายๆอร่อยๆในช่วง Be the Best ครั้งหน้าครับ
พลพรรคนักปรุง